สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของชาวอินโดนีเซียท่านหนึ่งที่ผันชีวิตตัวเองจากการเป็นนักธุรกิจระดับ CEO มาเป็นครูเพื่อให้โอกาสกับเด็กๆที่ด้อยโอกาสในเมืองไทยให้ห่างไกลจากการค้ามนุษย์ด้วยการตั้งศูนย์ป้องกันการค้ามนุษย์ที่วัดอรุณราชวรารามค่ะครูชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็คือครูฮาตันโต้ค่ะที่ให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กๆนำไปสู่การสร้างอาชีพในอนาคตโดยใช้หลักธรรมะช่วยกล่อมเกลาจิตใจของเด็กๆค่ะ ครูฮาตันโต้ชาวอินโดนีเซียใช้ชีวิตอยู่ภายในศูนย์ป้องกันการค้ามนุษย์บริเวณวัดอรุณราชวรารามเป็นเวลาหลายปีเพื่อสอนและดูแลเด็กๆด้อยโอกาสที่เสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ น่าสงสัยว่าเหตุใดครูฮาตันโต้ที่เคยเป็นนักธุรกิจในอินโดนีเซียที่อยู่ท่ามกลางความสะดวกสบายจึงกล้าเปลี่ยนตัวเองเพื่อช่วยเหลือเด็กๆมาแล้วถึง10รุ่นและยังมักเรียกตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นเด็กวัดแต่เป็นเด็กวัดที่เคยผ่านการฝึกจิตและปฏิบัติธรรมมาแล้วในช่วงที่บวชเป็นพระสงฆ์ที่จังหวัดสกลนคร ค่ะเรื่องราวของครูฮาตันโตเนี่ยต้องบอกว่าชีวิตมีการพลิกผันจริงๆในชีวิต กว่าที่จะมีวันนี้กว่าที่จะมาช่วยเหลือเด็กๆให้เขารอดพ้นจากเรื่องของการค้ามนุษย์ให้เขาได้มีอาชีพได้อยู่ในสังคมอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมาถึงตรงนี้ได้เพราะต้องบอกว่า เป็นนักธุรกิจใหญ่เป็นระดับ CEO ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนตัวเองมาทำงานตรงนี้ได้ยังไงคะ
มาเกิดที่อินโดโตสิงคโปร์จบปริญญาสหรัฐทำงานที่สหรัฐประสบการณ์ธุรกิจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้หมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ วันหนึ่งแม่ก็อยากได้ลูกชายแม่ชอบวัฒนธรรมไทยแม่รู้จักพระวัดอรุณที่สิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโดย คำสอนพระ พระสอนแม่ให้ลูกชาย บวชสักคนหนึ่งจะได้ตอบแทนบุญคุณได้
ค่ะ อ
นะผมืก็คิด
ม
พอถ้าผมได้บวชให้แม่ให้ตอบแทนบุญคุณแม่
ค่ะ
ก็ยังดีแหละสำหรับให้ครอบครัว
ค่ะ
ก็ตัดสินใจทิ้งธุรกิจ
ค่ะ
หมด ตั้งใจบวชให้แม่2 พรรษา
ค่ะ ค่ะ
ก็มาวันที่6 September
ค่ะ
1996 มากับแม่กับพี่ชาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันที่7บวช
อืม
ตอนนั้นก็บวชที่สกลนคร
ค่ะ
อยู่ที่หนองหัน ข้างบึงเกาะดอนสวรรค์
ค่ะ
ก็ตั้งใจบวชให้แม่ ก็ข้างบึงโดยไม่มีอะไรไม่มีไฟฟ้าไม่มีคนอยู่บนเกาะนี้
ค่ะ
ก็อยู่องค์เดียว
องค์เดียว
เริ่มต้นตั้งแต่
ค่ะ
วันที่7 September 1997
พอบวชปุ๊บก็คือขอไปอยู่ที่นั่น
จริงๆไม่ได้ขอ
ค่ะ
คุยกันตอนแรกๆคุยกับแม่บวชแล้วก็อยู่วัดอรุณ
ค่ะ ค่ะ
อยู่กับพระที่ไม่รู้จักกันที่สิงคโปร์
อืม
แต่พอดีพระก็สั่งผมให้อยู่
ค่ะ
ท่านก็กลับไปที่สิงคโปร์
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็อยู่บนเกาะนั่นแหละองค์เดียว
ค่ะ
<laughs>
แล้วใช้ชีวิตปฏิบัติยังไงคะแล้วเพราะว่าจะต้องมีการเดินบิณฑบาตด้วยจะต้องปฏิบัติกิจของสงฆ์
ครับ
แล้วถ้าอยู่เพียงรูปเดียวเนี่ย จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ก็ ชีวิตขึ้นอยู่กับ คนหาปลา
ค่ะ
แถวแถว บนแถวแถวเกาะมีคนหาปลาเยอะอยู่ข้างอยู่ที่หาปลาที่บึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีคนหาปลามารับ
ค่ะ
ตอนเช้าตีประมาณตี 5:30
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นเรือไป ท่าเรือไกลที่สุดจากเกาะดอนสวรรค์
ค่ะ
ถึงแล้วก็เดินอีก6 กิโลเมตรบิณฑบาต
ค่ะ
ถึง ได้อาหาร แล้วก็
อืม
กลับมาท่าเรือก่อนหาปลาจะส่งกลับ
ค่ะ
ไปที่บนเกาะ หลังจากนั้นก็
ค่ะ
ไม่มีคนก็อยู่บนเกาะองเดียว
อืม
ก็ใช้ชีวิตประจำวันก็นั่งทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าไม่มีเพื่อนที่คุยกันได้
ค่ะ ค่ะ ไม่มีเพื่อนไม่มีเครื่องมือสื่อสาร
ไม่มีเครื่องมือสื่อสาร
แล้วอยู่ที่อยู่นี่เป็นคล้ายๆกุฏิหรือว่าอยู่ยังไงคะ
เป็นกฎครับ
ปักกลดอยู่
ใช้ปรากฏอยู่จะ
ค่ะ
อยู่ใต้ ต้นไม้
ค่ะ
ก็
โอ้
มี ทุกวันก็ เวลาฤดูหนาวเวลาฤดูฝนก็เปียกก็เปียกหนาวก็หนาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นั่งทั้งวันทั้งคืน
ค่ะนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
ค่ะ
ก็พิจารณาอย่างเดียวว่าทำไมฉันมีทุกข์ทำไมฉันอยู่นี่ทำอะไร
อืม
ก็พิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม ค่ะคือการพิจารณาทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราณขณะนั้นทุกทางร่างกาย
ทางร่างกายทางจิตใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทางร่างกายเพราะว่าเรา นั่ง อยู่ในป่านี่ ก็งูก็เต็มงูก็เยอะ
ค่ะ
ไม้สัตว์ก็เยอะ
ค่ะ
โดยเราขยับไม่ได้
ค่ะ
เราก็นั่งอย่างเดียวไม่กล้าขยับ
อืมค่ะ
นั่งทั้งวันเพราะว่า
ไม่กล้าขยับ
ไม่กล้าขยับ
ที่ไม่กล้าขยับเพราะอะไรคะ
เพราะว่างูอยู่ใกล้ๆเรา
งูมาอยู่รอบๆเราเลย
อยู่รอบๆเรา
ค่ะ
ทางงูทางแมงป่อง
ค่ะ
ทาง สัตว์อะไรทั้งหลาย
อืม
ก็อยู่รอบๆเรา ก็ มาเวลาออกจากเปิดตาออกจากสมาธิก็เห็นงูเห็นสัตว์
ค่ะ ค่ะ
โดยความกลัว
อือหือ
ก็ปิดตาหนังต่อ
ค่ะ
กลัวก็กลัวมากๆเหงาก็เหงา
ค่ะ
มากๆทุกข์ก็ทุกข์มากๆก็ร้องไห้
ค่ะ ค่ะ อ
ชีวิต 3-4 เดือนแรกนี่ก็ร้องไห้เวลากลางคืนนี่
ืม ค่ะ
ก็ แต่ทำอะไรไม่ได้โดยตั้งใจบวชให้แม่ก็เคยโมโหกับแม่ด้วยทำไมบวชแล้วให้อยู่นี่
ค่ะ อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจแต่ตอนนี้
ค่ะ
ผมต้องขอบคุณแม่มากๆตั้งแต่ไม่มีโอกาสทุกอย่างก็ดูแลแม่
ค่ะ แล้วใช้เวลาที่จะฝึกและก็ปฏิบัติอยู่ที่นั่นนานไหมคะ
ก็2 พรรษาอีก2 พรรษาอยู่วัดอรุณนี่ก็ฝึกวิปัสสนาแรงขึ้นมาขึ้น
ค่ะ อืม
โดยพิจารณามาขึ้น
ค่ะ
พิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้าเช่นพิจารณาขันธ์ห้า
ค่ะ
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อื
แล้วก็
ม
พิจารณาปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความสุขความทุกข์ต้องมาจากขันธ์ห้า
ค่ะ
แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทก็อธิบาย
ค่ะ
อย่างไรเรา เกิดตายเกิดตาย
อืม
แล้วก็โดย พิจารณาการพิจารณาการกรรมฐานนี้ก็เหมือนการวิจัย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเอง
อืม
ฉันทำไมมีทุกข์ฉันเป็นใครทำไมฉันมีทุกข์
อืมค่ะ
เอาธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม
พิจารณาลึกๆ ก็สุดท้ายก็เข้าใจบ้าง
ค่ะ
นี่แหละฉันทำไมฉันเกิดทำไมฉันโมโหทุกสิ่งทุกอย่างฉันทุกสิ่งทุกอย่างผม
อืม ค่ะ
โดย เอาหลักสูตรธรรมะพระพุทธเจ้า
อืมค่ะ
เปลี่ยนชีวิตได้
เมื่อมีโอกาสได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามเป็นช่วงเวลาที่ครูฮาตันโต้เริ่มมีความคิดที่จะอยู่เมืองไทยเพื่อช่วยเหลือคนไทยและมีโอกาสได้สร้างบุญกุศลในประเทศไทยที่ครูฮาตันโต้ รักและไม่คิดที่จะกลับบ้านเกิดที่อินโดนีเซียช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของครูฮาตันโต้อินโดรักเมืองไทยกันต่อค่ะ
ทุกวันเวลาเราตื่นอาบน้ำ ร่างให้ร่างกายบริสุทธิ์ แต่เราไม่ได้อาบน้ำให้จิตใจบริสุทธิ์
ความรักในเมืองไทยของครูฮาร์ตันโต้จึงยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใช้ชีวิตในเมืองไทย ดังนั้นเมื่อได้ลาสิกขาแล้ว จึงทำงานหาเงินเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างขับรถทัวร์และปันเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญ ได้ฝึกและก็ปฏิบัติอยู่ที่วัดอรุณ
ที่วัดอรุณ
อีกสองพรรษา
อีก2 พรรษา
2 พรรษาเนี่ยก็รวมเป็น4 พรรษาแล้วนะคะ
ทั้งหมด 4 พรรษา
แล้ว4 พรรษาเนี่ยเรียกว่าเกินระยะเวลากับที่คุยไว้กับทางคุณแม่
คุณแม่
ว่าจะบวชให้แล้ว
ใช่
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ มีการแบบตามลูกไหมว่ากลับมาได้แล้ว
ตอนแรกก็แม่ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
แม่ก็อยากได้ผมกับทำธุรกิจ
ค่ะ
แม่คนจีนปกติลูกชายก็อยากได้ทำธุรกิจ
ค่ะ
แต่พอยืนยันว่าผมอยากทำด้านนี้
ช่วยสังคม
ช่วยสังคมเพราะว่า ก็เข้าใจตอนที่ศึกใหม่ๆก็
ค่ะ
ถ้าได้ยินเขาเรื่องผู้หญิงไทย
ค่ะ
โดนหลอกโดนค้าขายอยู่ต่างประเทศ
อืม
ผมเป็นคนอินโดอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
เวลาอยู่ยังต่างประเทศคนเดียวก็เป็นถูกมาก ก็ รู้สึก ความทุกข์เหมือนกันเวลาโดนเด็กผู้หญิงคนเดียวอยู่ต่างประเทศ
อืม
ก็โดนบังคับ ทำที่คนที่เขาไม่อยากทำ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าถูกมากกว่าผมที่ผม
ค่ะ
ได้ประสบการณ์ตอนที่อยู่ในป่า
อืม
ซึ่งตัดสินใจ เราป้องกันดีกว่าอย่าให้เด็กๆนี่โดนหลอกโดนค้าขายเพราะว่าถ้าโดนหลอกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอกาส ช่วยเด็กก็น้อยเพราะว่าอาจจะมาเฟียคุ้มครองแรงมากอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ในความคุ้มครอง
อืม
สุดฤทธิ์
ค่ะ
ซึ่งเราก็ช่วยยากนะวิธีธรรมะพระพุทธเจ้า คือความป้องกันอย่าสร้างเหตุ อย่าสร้างกรรมอย่าไม่มีผล
ค่ะ อืม อื
ก็พิจารณาดีกว่าป้องกันเด็กๆนี่นะ
ม ค่ะ ค่ะ
อย่าโดนล็อกก่อน
ค่ะ
ก็เริ่มต้นตอนแรกสอนวิปัสสนาอย่างเดียวเพราะว่าตอนศึกใหม่ๆก็ไม่มีตังค์
ค่ะ
สักบาทหนึ่งก็ไม่มี
ก็เลยใช้วิธีการสอนวิปัสสนา
การวิธีใจสอนวิปัสสนาตอนแรกๆแล้วก็งานได้งานแรกเป็นโชเฟอร์คนขับรถ
ค่ะ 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 แล้วไปขับอยู่นานไหมคะตัดสินใจไป
ถ้า ประมาณ6 เดือน
ประมาณ6 เดือน
ก็ทำก็เพราะว่าผมต้อง มีเงินเพื่อดูแลค่าใช้จ่ายตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุด ตอนนั้นถ้ามีเงินเอาถ้ามีงาน
ค่ะค่ะ
ใช้บัตรได้ทำบุญได้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นดีใจตรงนั้นแหละ
อื
เพราะว่าที่จริงเราต้อง
ม
ทำบุญมุ่นบุญ
ค่ะ
ไม่ใช่ได้เงินแล้วทำธุรกิจมุนในธุรกิจ
ค่ะ
ทำธุรกิจแต่ไม่มีบุญ
ค่ะ
ธุรกิจก็จะเจ๊งสิ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีบุญธุรกิจมาเอง
ค่ะ ค่ะ
โดยธรรมชาติ ฝรั่งแขกฝรั่งแขกชาวไหน
ค่ะ ค่ะ
ผมกำลัง ขับรถให้เขา แล้วก็อธิบายด้วยธรรมะยังไง
อ
การ
ื
ชีวิตผมยังไง
ม ค่ะ
ท่านเขาก็สนใจ
ค่ะ
ก็ถามผมอยากทำอะไรในชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ผมก็บอกผมอยากทำช่วยสังคมอันนี้นะ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้น ประมาณคศ2005
ค่ะ
ฝรั่งคนชาวสหรัฐ
ค่ะ
เขาก็ตั้งมูลนิธิ JWS 60 Foundation มูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ
JWS 60 ตั้งโดยเฉพาะช่วยคนไทย
อืม
โดยเฉพาะสนับสนุนกิจกรรมผมช่วยคนไทย
โอ้โหตั้งมูลนิธิเลยเพื่อที่จะมาช่วยสิ่งที่ครูอยากจะทำอยู่แล้ว
ใช่โดยเฉพาะเราไม่ได้บริจาคที่อื่น
โดยเฉพาะ เพราะว่าเขาเห็นถึงความตั้งใจเขาเลยรู้ว่าแบบคือจะให้สำเร็จสิ่งเหล่านี้สำเร็จและทำได้เรียกว่าทำได้ง่ายขึ้นสำหรับครู
ถูกต้องแต่
อืม
มีคนเยอะที่ต้องการความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ ความช่วยเหลืออย่างไรที่ดีที่สุด
อืม
โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขตอบแทนอะไรต่ออะไร
ค่ะ
ส่งเด็ก ผู้หญิงที่มาจากทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
โดยกระทรวงศึกษา ธิการคัดเลือก โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์
ค่ะ
จากทั่วประเทศ มาส่งให้เราแล้วก็เราคัดเลือก เด็กผู้หญิงที่เราจะให้ทุน
อื ม ค่ะ
โดยเงินจากสหรัฐอันนี้นะ
ค่ะ
ให้ทุนเรียนผู้ช่วยพยาบาล คิดไปคิดมาพิจารณา งานอาชีพเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลื
อ ม
เป็นอาชีพที่คน ถือคนเคารพ
คนเคารพเกรงใจเชื่อฟัง
คนเต็มใจเชื่อฟัง
ค่ะ
พยาบาลเพราะว่า
อ๋อ
โดยชุดพยาบาลที่เด็กๆใส่
ค่ะ ค่ะ
คนก็เคารพแล้ว
ค่ะ
เชื่อถือแล้ว
ค่ะ
แล้วก็หางานให้
ค่ะ
ทุนแล้วก็เตรียมงานให้
การช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสให้ปลอดภัยจากการค้ามนุษย์และประกอบอาชีพอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นเป้าหมายหลักของครูฮาร์ตันโต้ที่ต้องการช่วยเหลือคนไทย แล้วก็เด็กก็จะมีอาชีพทำอย่างมีเกียรติด้วย
มีเกียรติมาก
เรียกว่าการที่จะให้เขาเนี่ยได้มีทุนการศึกษาที่จะเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกอย่างมีเหตุผล
ครับ
มาสนับสนุนหมดเลยว่าทำไมเด็กๆผู้หญิงควรได้เรียนเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลเพราะว่าเขาจะได้รับเกียรติตรงนี้
ครับ ครับ
จากที่คนใน หลายๆคนอาจจะมองว่าผู้หญิงไทยอาจจะถูกดูถูก
ครับ
ในบางเรื่อง
ครับ
เรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงแต่ท้ายสุดวิชาชีพวิชานี้แหละ
ครับ ครับ
ที่จะทำให้เขาอยู่ได้อย่างมีเกียรติและก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้ธรรมะ
ค่ะ
ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
แล้วก็พิจารณาก่อนเราคิดเราพูดเราทำแต่ไม่แต่เราพิจารณาแต่เราสร้างเหตุ
ค่ะ
สร้างกรรมนี้จะมีผลอะไร
ค่ะ
จะมีปฏิกิริยาอะไร
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราปฏิบัติธรรมทุกวัน
อืม
พระพุทธเจ้าสอนทำดีอย่าทำชั่ว
ค่ะ
แต่ขอพึ่มตั้งการจากศาสนาอื่น
ค่ะ
ทำให้จิตใจบริสุทธิ์
อืม
แต่จิตใจเราบริสุทธิ์โดยปฏิบัติธรรมทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็มองได้
อืม
คำสอนของพระพุทธเจ้ามีเหตุต้องมีผล
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาสังคมสมัยนี้ มนุษย์ เรามัวแต่ดูแลร่างกาย
ค่ะ
ทุกวันเวลาเราตื่นอาบน้ำ ร่างกายบริสุทธิ์ แต่เราไม่ได้อาบน้ำให้จิตใจบริสุทธิ์
อืม
ทุกวันกินข้าวเช้าบ่ายเย็น
ค่ะ
ให้ร่างกายมีพลังทำงานได้
ค่ะ
แต่เราไม่เคยให้อาหารให้จิตใจ
ค่ะ
ทุกวันอันนี้เรากำลังเปรียบเทียบชีวิตเรา
การที่จะดูแลเด็กๆการที่จะกล่อมเกลาจิตใจของเขาเนี่ยเด็กแต่ละคนก็มาจากต่างที่ต่างถิ่น
ครับ
การดูแลกว่าที่จะทำให้เขาเนี่ยได้มีวินัยมันทำยากไหมคะครูใช้วิธีการยังไง
ใช้วิธีโดยธรรมะพระพุทธเจ้า ตั้งแต่มาวันแรก
ค่ะ
เด็กๆมาจากต่างจังหวัด
อืม
เด็กๆต้องเริ่มต้นรักษาศีล
ค่ะ
แล้วก็มาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเริ่มต้นนั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อตาสองข้อนี้นะสองอย่างศีลสมาธิเราทำแล้ว
ค่ะ
เด็กๆก็จะเวลาเราสอน อะไรที่ทำให้เด็กๆพัฒนาเด็กๆจะเข้าใจ ปัญญาเขาเตรียมแล้วปัญญา
อืม
ก็จะเกิด ซึ่ง
อืม
อย่าไม่อยาก
ค่ะ
แต่ตาตอนเล็กๆเราไม่ได้พาเด็กๆรักษาศีลแล้วก็แน่นอนอย่ายาก
ค่ะ ค่ะ
ตั้งวันตอนที่เราไม่ได้นั่งสมาธิเราก็ต้องสอนตักเตือนเด็กๆบางครั้งถ้าเด็กๆทำผิดเราก็ต้องลงโทษ
ค่ะ
แต่การลงโทษเรานี่ เชิญการนั่งสมาธิ
ค่ะ
มากขึ้นเพิ่มขึ้น สมมติว่าเช้าตอนเช้าทำวัดเช้ากับทำวัดเย็นเด็กๆนั่งสมาธิแล้วแต่เวลา
อื ม ค่ะ
ทำผิด
ค่ะ
กลางวัน
ค่ะ
เราก็ให้เด็กๆทำสมาธิเพิ่มครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ตอนบ่าย ซึ่งก็ พาเด็กๆสะสมบุญทุกวัน
คือเด็กๆเขาเข้าใจไหมคะว่าอย่างกรณีที่เขาเคยใช้ชีวิตประจำวันอีกแบบหนึ่งแต่เขาจะต้องมามีระเบียบวินัยได้มาฝึกแบบนี้ กว่าที่เขาจะคุ้นเคยเนี่ยเราต้องอธิบายทำความเข้าใจด้วยวิธีการยังไงคะนอกจากเรื่องของการปฏิบัตินั่งสมาธิเราต้องพูดคุย จนเขาแบบเอ้ยเขาเข้าใจแล้วอย่างเงี้ย
ต้องอธิบายครับ
ค่ะ
กับเด็กแล้วก็กับผู้ปกครองด้วย
ค่ะ
อาจารย์แนะแนวด้วยต้องอธิบาย
อืม
พวกเขาให้เขาเข้าใจ
ค่ะ
เราเน้นในธรรมะวินัยเพื่อเด็กๆมีคุณธรรมจริยธรรมในสังคมเพื่อเด็กๆเป็นตัวอย่าง
อืม ค่ะ
ในสังคม
ค่ะ
โดยผมให้คำเตือน เด็กๆแรงมากกับผู้ปกครอง ว่า
อืม
เงินที่เราได้นี่ไม่ใช่จากคนไทย
ค่ะ
ไม่ใช่จากชาวพุทธ
ค่ะ
ขอความเด็กๆก็ต้องรักษาความชื่อเสียง
อืม
ของวัด
ค่ะ
ของศาสนา ซึ่ง ถ้าเราอธิบายในขั้น ตอนเล็กๆในดังนี้เด็กๆจะเข้าใจ
อืม ค่ะ
ความเข้าใจเขาโดยปัญญาที่เขามีก็อาจจะเข้าใจนิดหน่อย
อืม
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเน้นในปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เราให้ทุนทุกสิ่งทุกอย่างเราให้ฟรี ให้ทุน
ค่ะ
ค่าใช้จ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างฟรีโดยไม่ต้องคืนสักบาทหนึ่ง
ค่ะ
แต่ข้อความช่วยเหลือเด็กๆเป็นเด็กดี ในสังคมแต่ผมเน้นสอนบุญคุณพ่อแม่อันดับหนึ่ง
อืม
นะซึ่งเงินเดือนที่เด็กๆได้ช่วยส่งกลับบ้านมีเด็กหลายคนสั่งบ้านที่เมื่อก่อนนี้บ้านนี้จน
อืม อืม
รั้วอยู่ไม่ได้เลย
ค่ะ
ตอนนี้มีบ้านสบายมากอยู่ใหญ่ก็อยู่สบายมากอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของครูฮาร์ตันโต้อินโดรักเมืองไทยกันต่อค่ะ ค่ะก็ต้องเรียกว่าทำมาเนี่ยประมาณ10เท่าไหร่คะ10 กว่าปี 10ปี
10 ปี นะครับ
10ปีนี้ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีเด็กๆที่เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ในทุกๆปี
ในทุกๆปีเพราะว่า
แล้วก็หลายๆคนก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
เขาสามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จเฉพาะในชีวิตการทำงานในอยู่ได้ในสังคมเท่านั้นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเขาได้อย่างเหมือนอย่างที่ครูบอกว่า ให้อาหารทางใจ
ครับ
ทุกอย่างที่เติมเต็มเข้าไปในจิตใจเขาจะได้ตรงนั้น
ครับ
เรื่องของการ ไม่ยึดติด
ครับ
การที่เขาจะทำประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป
ใช่
การเสียสละตรงนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ ใช่ของเงินเดือนเขาก็ต้องเสียสละส่งกลับบ้านช่วยน้องๆแล้วเราก็วิธีป้องกันดีที่สุด
อืม ค่ะ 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 อืม
ก็ให้เด็กๆเกิดปัญญา
ค่ะ
ไม่เพราะว่าปัญญานี่คุ้มครองตัวเองได้คุ้มครองเขาเองได้แต่เราให้ทุนให้งานแต่เด็กๆยังไม่ได้เกิดปัญญา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ เชื่อ
อืม
แต่ ก็เชื่อง่ายๆเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนนะ
ค่ะ
เราอย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะ
แล้วเด็กๆที่เขาเข้ามาอยู่ ในการดูแลเนี่ยค่ะคือจะมีแบ่งเป็นช่วงอายุไหมคะว่าเป็นกลุ่มอายุช่วงนี้ เขาอาจจะมีโรงเรียนของเขาที่เรียนประจำอยู่แล้วก็จะต้องดูแลใน อาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นหรือว่าต้องมาอยู่เลย
ต้องมาอยู่ครับ
ต้องมาอยู่เลยเพื่อจะได้ฝึกวินัยง่ายๆใช่ไหมคะ
ต้องมาอยู่ ใช่ครับสมมุติว่าเรา อนุญาตเด็กกลับบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวก็ ไปที่ไหนเราไม่รู้
ต้องไปอยู่ในสังคมเดิม
ใช่
ค่ะ
แต่ผมขอเวลาปีหนึ่งในชีวิต
ค่ะ
เด็กๆเพราะว่าหนึ่งปีนี้จะเปลี่ยนชีวิตตลอดชีวิต
อืม
ซึ่งภายในปีหนึ่งเด็กๆก็อยู่กับเราเลย
ค่ะ
ตลอดปี
ค่ะ
จนจบ
อืม
เราไม่ให้เด็กกลับบ้านเพื่อรักษาให้เด็กๆรักษาศีล
ค่ะ
เพราะว่ามุสาวาทานี้ทำง่ายมาก
อืม ค่ะ
แต่เราไม่ได้ รักษาดีๆเราผู้ใหญ่ครูต้อง
ค่ะ
ตักเตือน
อืม
เรื่อยๆผิดศีลข้อที่สามนี่มุสาวาทานี่
ค่ะ อือฮึ
ก็ทำง่ายมาก
ค่ะ
ต้องทำให้เรา ไม่ให้เด็กกลับบ้าน เพื่อ ก็ให้เด็กๆรักษาศีล
อืมเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคือถ้าให้ ไปไปมามามันก็จะมีผลต่อเรื่องของการที่เขาจะปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไม่ได้
ใช่
ค่ะ
ถ้าเราอนุญาตเด็กกลับบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆสั่งเรื่องกลับบ้าน เราจะ 98.23%
ค่ะ
2% ที่1% ที่ไม่จบเพราะว่าเขาโกหก
ค่ะ อื
ผมก็อนุญาตกลับบ้าน
ม ค่ะ
แต่พอที่บ้านแล้ว ยังไม่ได้เสียชีวิต
อ๋อแต่เขาอยากจะออกไปอยากจะกลับไป
ก็อยากออกไปใช่
ท้ายที่สุดแล้วกลับมาอีกไหมคะ
ไม่ครับ
ก็ไม่กลับ
ไม่ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีเด็กบางคนที่เขา เราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยอยู่ที่นี่ต่อได้เพื่อที่จะฝึกเรื่องของการมีวินัยให้อาหารทางใจเสริมสร้างความแข็งแรงทางจิตใจ
ครับ ครับ
แต่ว่าเด็กบางคนก็คือถ้าเขาไม่อยากจะอยู่เนี่ยเขาก็ไปเลยไม่นานเขาก็จะไปเอง
ไม่นานไปในยังไม่ถึงเดือนก็จะรู้สึก
ค่ะ
อยู่ไม่สบายเพราะว่าเราเริ่มต้นปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
ชีวิตจริง ลูกคุ้มครองตัวเองได้ ตามที่พระพุทธเจ้าสอนอย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราพิจารณาก่อน พิจารณาโดยปัญญา ไม่ใช่พิจารณาโดยอารมณ์
ทางบ้านของหนูนะคะ ก็มีฐานะยากจนคือ อยากเรียนต่ออย่างเงี้ยแต่พ่อแม่ไม่มี ทุนในการให้การศึกษาต่ออย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยรู้จักที่นี่คือที่วัดอรุณราชวรารามนะคะ
ค่ะ
ก็มีรุ่นพี่ที่มาก่อนนะคะ หนูก็เห็นพี่เขามาแล้วก็ ดีอย่างเงี้ยค่ะ ได้งานทำ
ค่ะ
แล้วก็ มาเรียนแล้วก็ แบบมีสติด้วยอย่างเงี้ยเพราะเรา
อืม
คุณพ่อเงี้ย ได้อบรมสั่งสอนเงี้ยเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเงี้ยให้แบบนั่งสมาธิบ้างให้เรามีสติอย่างเงี้ยในการทำงานในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของครูฮาร์ตันโต้ผู้เปลี่ยนชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนไทยกันต่อในฮาร์ตันโต้อินโดรักเมืองไทยค่ะ
ถ้าเราปฏิบัติธรรมธรรมะจริงของพระพุทธเจ้า เราสามารถเปลี่ยนคนได้เปลี่ยนคน เป็นคนดีเป็นคนอารมณ์เย็นในสังคมได้